ฉันชอบสระผมแต่ไม่ชอบเปียกน้ำดังนั้นผมของฉันจึงมัน
แม่ขอกินบ้างสิลูก
อีนางกินเข้าไปได้ไงอ่ะจะอ้วก
แต่นี่มันเป็นความสามารถของฉัน ไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่ฉันเป็น
ไม่เป็นไรนะลูกยังมีแม่อยู่ทั้งคน เดี๋ยวแม่จะรีบหาเงินมาเปลี่ยนทรงผมให้ใหม่นะ
ทำไมแม่ไม่ใช้ผมของหนูหาเงินล่ะคะ
อิงหมายความว่าไงอ่ะ
ก็เอาผมของหนูไปทำน้ำมันแล้วไปขายสิคะ
คิดได้ไงอะลูกลูกแม่นี่ฉลาดจริงๆ
นี่ค่ะ
มันจ้าน้ำมันน้ำมันราคาถูกไม่มีขายที่ไหนนะมีขายที่นี่ที่เดียวจ้า
โหทำไมถูกจังเลยครับป้า
พอดี ฉันค้นพบแหล่งน้ำมันนะจ๊ะ
โหงั้นบอกผมบ้างสิครับจะรวยคนเดียวเลยเหรอ
ขออุบไปก่อนเถอะยังไงป้าก็มาขายพ่อหนุ่มถูกๆอยู่แล้วล่ะ
ดิวนะครับป้า
แล้วมาอีกนะ
นี่ป้า
มีอะไรจ๊ะพ่อหนุ่ม
น้ำมันของป้าทำไมผมท้องเสียเนี่ยป้ารับผิดชอบมาเลยนะ
หนูด้วยป้า
ป้าไม่รู้เรื่องนะ พวกเองอะไปกินข้าวร้านไหนมาแล้วมาโทษป้าหรือเปล่า
ผมได้รับแจ้งมาว่าคุณเอาน้ำมันปลอมมาหลอกขายแล้วครับ
ไม่นะฉันฉันไม่ได้ทำ
ถ้าคุณอยากพูดก็ไปเอาทนายมา ไป
ไม่ ไม่ไม่อิงอิง
สุดท้ายฉันก็ไม่เหลือใครเลย ช่วยค่าเทอมหนูหน่อยค่ะช่วยค่าเทอมหนูหน่อยนะ
ผมมันเยิ้มเลยสระผมบ้างนะอีหนู อี สกปรก
พี่ขอจ้างเธอ
จ้างอะไรเหรอคะ
อืม ในเมื่อผมของเธอมัน งั้นเราเอาความมันจากผมของเธอเนี่ยมาขายข้าวผัดกัน
แต่แม่หนูถูกจับ
จะได้มีเงินไปประกันตัวแม่เธอไง
เอาค่ะ วันนี้ฉันต้องแสดงความสามารถให้ครูดู นี่คือความสามารถของหนูครูลองชิมสิคะ
นี่เธอทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวฉันจะหักคะแนนเธอ
ไม่ได้นะคะครู
อิงพี่มาแล้ว
พี่เนท
อิงเราไปกันเถอะ
หลังจากนั้นฉันก็ออกจากโรงเรียนมาขายข้าวกับพี่เน็ต
ข้าวผัดร้อนๆเลยครับ
ทำไมไม่มีคนปวดท้องเลยอ่ะพี่เน็ต
เอ้าก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ พี่จะไม่ยอมใช้น้ำมันจากผมเธอมาให้คนอื่นกินเด็ดขาด
เราพอมีเงินที่จะไปประกันตัวแม่แล้วใช่ไหมคะ
ได้แน่นอน
คุณเนทครับ
มีอะไรเหรอครับคุณตำรวจ เฮ้ย นี่คุณมาจับผมทำไมอ่ะ
คุณใช้แรงงานเด็กคนนี้ มันละเมิดกฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับ
เอ้ยคือผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ปล่อยพี่เขาไปนะ เขาทำพอจะช่วยหนู
มันเรื่องของเธอ
มานี่
โอ๊ย นี่คุณ โอ๊ย
สุดท้าย ฉันก็เหลือตัวคนเดียวเหมือนเดิม